ภาพความทรงจำอันเจ็บปวด ไม่มีวันลืมเลือน ศาสนาจารย์ท่านนี้ได้รับความอัปยศอดสูจากผมเป็นอย่างมาก ในทัศนะของคนอังกฤษนี่เป็นการลบหลู่ที่ร้ายแรงมาก เพราะโดยทั่วไปแล้วคนอังกฤษให้เกียรติและยกย่องศาสนาจารย์มาก อยู่มาวันหนึ่ง พวกเขาพาผมออกจากคุก และบอกว่าดีแล้ว ในเมื่อเจ้าดื้อแพ่ง ชอบก่อกวนหาเรื่อง ก็จงไปหาเรื่องในประเทศของเจ้าโน่น ที่นี่เป็นแผ่นดินของคนอังกฤษ ไม่ใช่แผ่นดินของเจ้า พวกเขาตัดสินโทษโดยการเนรเทศผมออกจากประเทศสิงคโปร์ ผู้พิพากษาชาวอังกฤษบอกผมว่าเราได้แจ้งให้พ่อแม่ของเจ้าทราบแล้ว พวกเขาจะเตรียมนำกระเป๋าเดินทางให้เจ้าที่ท่าเรือวันที่เจ้าต้องออกจากแผ่นดินนี้ และเจ้าจะบอกลาพ่อแม่เจ้าที่นั่นได้ แล้วก็กลับไปยังประเทศของเจ้าซะ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้น ก็เกิดความตกใจกลัวเป็นอย่างยิ่ง ผมยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย ความรักของคุณพ่อคุณแม่มีอยู่เต็มหัวใจ ลุกโชนเหมือนภูเขาไฟที่กำลังระเบิด เปรียบเสมือนมีดที่เชือดเฉือนเข้าไปในหัวใจ ตั้งแต่เล็กจนโต ท่านทั้งสองได้เลี้ยงดูผมด้วยความยากลำบาก ไม่มีสักเรื่องหนึ่งที่ผมจะลืมไปได้ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืน ก่อนเข้านอน แม่จะเอาพัดมาพัดให้ ช่วยทาแป้งเย็นๆบนหลังที่มีผด มีอะไรอร่อยจะต้องเก็บไว้ให้ผมกิน เรื่องเหล่านี้ได้จารึกบนแผ่นดวงใจอย่างลึกซึ้ง ไม่มีวันลบเลือนได้ พอได้ยินว่าจะต้องพรากจากพ่อจากแม่ไป ก็ยังไม่รู้ว่าหลังการแยกจากกันครั้งนี้ จะได้กลับมาพบกันอีกเมื่อไหร่ ความเจ็บปวดในจิตใจ เป็นสิ่งที่สุดจะพรรณนา และที่ทำให้ปวดร้าวใจที่สุดคือ วันที่จะจากแผ่นดินนี้ไป ต้องบอกลาคุณพ่อ คุณแม่ที่ท่าเรือ ตามหลักทั่วไปเมื่อคิดถึงสายเลือดความเป็นครอบครัวเดียวกัน ผมต้องร้องไห้มาก แต่ความเป็นคนหัวแข็ง จะแสดงความเสียใจต่อหน้าคนอังกฤษไม่ได้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้พวกเขาหัวเราะเยาะว่า ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าจะลงเอยแบบนี้ ผมก็ไม่น่าทำแบบนั้นเลย จึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องหักห้ามใจ ไม่ร้องไห้ ให้คนอังกฤษเห็นว่าเราเป็นคนจีนที่แน่มากคนหนึ่ง วันนั้นเขาเอารถนักโทษไปส่งผมที่ท่าเรือ เมื่อผมลงจากรถก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ถือกระเป๋าเดินทางรอผมอยู่ ผมมองเห็นใบหน้าของท่าน โศกเศร้า เสียใจ ปวดร้าวอย่างสุดที่จะหาคำพูดใดๆมาเขียนบรรยายได้ บุตรชายหัวปีที่ท่านรัก เอ็นดูมาโดยตลอด วันนี้ได้ตกอยู่ในสภาพน่าสังเวชอะไรเช่นนี้ ผมก้าวลงจากรถนักโทษ ไม่กล้าหันไปสบตาท่าน เพราะเกรงว่าจะอดร้องไห้เสียงดังไม่ได้ ผมกัดฟันแน่น ไม่หันมามองท่าน เดินตรงดิ่งไปที่ท่าเรือ คุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจผิดแน่ว่า ผมไม่มีหัวใจและแข็งกระด้าง จนถึงขั้นนี้แล้ว จิตใจที่มีต่อท่านยังเย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็งเสียอีก แม้แต่จะหันมาทักทายสักคำก็ไม่มี และไม่มีการบอกกล่าวร่ำลากันเลย ขณะที่ผมเดินไปข้างหน้า คุณพ่อวิ่งตามมา ตะโกนพูดแบบฟ้าถล่มดินสลายว่า เจ้าดูสิ ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ เจ้าให้อะไรแก่เรา มีแต่ผมขาวงอกไปหมดทั้งคู่ พ่อพูดถูก ผมชอบก่อเรื่องวุ่นวาย แม้จะไม่ได้ทำเพราะชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาท แต่เพราะเป็นคนหัวรุนแรงในเรื่องชาตินิยม และเกลียดชังคนอังกฤษ จึงสร้างความปวดร้าว กังวลทุกข์ทรมานแก่พ่อแม่ จนแก่ก่อนวัย จนผมขาวขึ้นปกคลุมศีรษะ แต่ว่าเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ยังมีอะไรจะพูดอีก ก็ได้แต่ทำใจให้แข็ง และเดินหน้า ก้าวต่อไปอย่างเงียบๆ คุณพ่อหยุดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดอีกว่า เจ้าหันหน้ามาดูสิ สิบกว่าปีที่ผ่านมา เจ้าให้อะไรแก่เรา เจ้าให้แต่น้ำตานองหน้า ที่ไหลไม่รู้หยุด คำนี้เป็นคำที่ทิ่มแทงใจที่สุด ผมเดินต่อไปอีกไม่ได้ มือและเท้าสั่นไปหมด แต่ยังดื้อที่จะยืนอยู่เฉยๆ กัดฟันให้แน่น ยังไงยังไงก็ไม่ให้น้ำตาร่วงออกมา เพื่อจะไม่ปล่อยไก่ต่อหน้าคนอังกฤษ ต่อมาคุณแม่วิ่งตามมาและพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ลูกจ๋า หันกลับมาเถอะ ลูกจ๋า หันกลับมาเถอะ สิ่งที่เจ้าให้กับเราสองคนคือจิตใจที่แตกสลายหรือลูก เมื่อสิ้นคำน้ำตาของผมพรั่งพรูออกมาเหมือนเขื่อนแตก และไม่อาจปิดกั้นไว้ได้ได้แต่พูดกับตัวเองอย่างเงียบๆว่าเราเองนี่แหละเป็นคนทำให้พ่อแม่ผมงอก น้ำตาไหลไม่หยุด ทั้งหมดก็เพราะว่าเราเป็นคนวู่วามเอาแต่ใจตัวเองและก่อเรื่องทำภัยพิบัติใหญ่โตเช่นนี้ท่านถึงต้องเสียใจหนักหนา และยังคิดในใจอีกว่าถ้ามีสักวันหนึ่งที่เราจะกลับมาพบหน้าท่านได้เราจะให้ท่านรู้ว่าเราไม่เป็นคนเดิมที่ทำอะไรเอาแต่ใจอีกแล้วณจุดนั้นจึงมีการตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เพื่อให้ผู้เฒ่าทั้งสองได้ชื่นใจถึงเวลาแล้วต้องทำใจให้เข้มแข็งเดินขึ้นเรือไปคนเดียว เมื่อขึ้นไปบนเรือผมยืนพิงราวเรือมองลงไปที่พ่อแม่ที่อยู่ข้างล่าง คุณแม่ร้องไห้เสียงดัง คุณพ่อกอดท่านไว้ เมื่อเห็นฉากที่โศกเศร้าแบบนี้ ผมเกือบจะเป็นลมไป อันที่จริงผมนำคลื่นยักษ์ที่รุนแรงมาให้กับครอบครัว ตัวผมที่เป็นบุตรชายหัวปีไม่ได้นำความสุขอะไรแม้แต่นิดเดียวมาให้ครอบครัว กลับสร้างความปวดร้าวอย่างแสนสาหัสให้ท่าน ผมช่างเป็นคนบาปหนายิ่งนัก เรือออกจากท่าไปแล้วข้างหน้ามีแต่พื้นน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลไกลสุดหูสุดตา อนาคตว่างเปล่า และไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น บัดนี้ผมไกลออกจากบ้านจากเมือง กับพ่อแม่อยู่กันคนละซีกโลกเป็นเด็กที่ยังไม่เข้าวัยเป็นผู้ใหญ่ จะมีชีวิตอยู่รอดต่อสู้กับกระแสโลกนี้ได้อย่างไร เราจะถูกเขาคัดทิ้งหรือเปล่า เราจะอดตายไหม แต่ละวันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ใครจะมาดูแลเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุทั้งนั้น ก็ต้องเป็นผู้รับกรรม ในเมื่อเหตุการณ์มาถึงขั้นนี้แล้วมีแต่ต้องกล้าหาญเผชิญอนาคตต่อไป และไปรับผลที่จะเกิดขึ้นเถิด ตลอดทางไปเซี่ยงไฮ้ผมแทบจะใช้น้ำตาล้างหน้าทุกวัน นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เจ็บปวดมากในชีวิต และไม่มีวันที่จะลืมมันได้